แล้วแต่สาขาอีกนะครับร้านนี้เรา
ใช่อยู่ที่สาขาว่าคนส่งเขาจะมีส่งแบบ น้อยหรือมากก็แล้วแต่สาขานะคะ
ใช่
กี่กรัมคะ315กรัมทั้ง2สูตรอยากบอกว่าทั้ง2สูตรรสชาติเหมือนกัน ความเผ็ดระดับเดียวกันนะคะต่างกันแค่สูตรดั้งเดิมไม่มีเนื้อสัตว์สูตรปลาแห้งจะเป็นปลาช่อนทะเลนะเอาไปย่างหอมๆแล้วก็มาตำนะคะทุกคน นิ้วล็อกแล้วมั้งนั่นนะแอดมินอะ <laughs> กินข้าวก่อนนะ แม่ ใส่จานเลยไหม กินข้าวกินข้าวกินข้าวเร็วเร็วแอดมินหิวแล้วไม่ไหวแล้วจ้ะ
กระปุกที่ห้าแล้วอ๋อขอบคุณครับ
กระปุกที่ 5ขอบคุณนะคะ
เผ็ดมากไหมเผ็ดพี่โอ
เผ็ดครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดกำลังดีนะสำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดนะคะ หรือว่าใครจะไปซอยมะม่วงเปรี้ยวเพิ่มเนี่ยโอเคเลย
สูตรปลาแห้งหนึ่งคาได้เลยครับพี่เล็กกดในตะกร้าเลยครับข้างล่างนี้เลยครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย
จ้าตะกร้าเนี่ยแหละ ตะกร้าเลยนะคะ
กดได้เลย ดูซิหายอีกเปล่าตะกร้านั่นไงไปอ่ะเห็นปะ
ตะกร้าเราปิวเป็นเพราะอะไรเนาะ
ทำไมวะ
เราต้องคอยดูไม่เป็นไร นะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอะไรเนาะมันเด้งออกเด้งออก
มันเป็นอะไรอ่ะ
เด้งออกเด้งออกสั่งหลายรอบแล้วขอบคุณพี่มาลัยค่ะขอบคุณครับ สั่งไม่ทันวันนี้มาเติมแล้วพี่ต้องรีบเลยนะใส่ตะกร้ากันไว้แล้วก็ confirm กันด้วยนะคะเก็บได้ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์นะคะถ้าเกิดอยู่ในตู้เย็นเนี่ยแบ่งทานเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณแบบ2 เดือนนะคะ29นี้หนูไปงานดอน29หนูไปร้องเพลงที่งานดอนนะอันนี้ลิ้นเด้อ ไม่กินเหรอ
ฝากวางตรงนั้น
อร่อยอร่อย
โคตรอร่อยเลยลองดู
อร่อยมากต้องลอง
หนูลองดมขอบอกว่า
ทุกคน เราจะเริ่มการรับประทานอาหารนี่
อย่างเงี้ย
<laughs> เห็นแล้วแซ่บใช่ค่ะนี่ ที่รักต้องตักน้ำพริกของเรากินด้วยมันเข้ากับลิ้นวัวทอดมากๆโอ้ยน้ำลายไหล เห็นผักเห็นนี่ น่ากินมากๆเลยเราสั่งร้านใกล้ๆบ้านมากินนะทุกคนเดี๋ยวจะกินให้ดูว่าน้ำพริกของเรากินกับอะไรก็แซ่บนะคะ แซนดี้เหรอมา แซนดี้มานี่มาลูก แซนดี้มาหาพี่ๆหน่อย ผัดผักบุ้งไฟแดงก็มี
ต้องลอง
แสนดี
โคตรได้
ใครชื่อแสนดียกมือขึ้นโอ้ย น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมคะ
อืมแซ่บ
น้ำพริกแม่คุณแซ่บไหม แซ่บไหมล่ะ อุ้ยเลิศ <laughs> แสนดีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะอ่ะไมค์อยู่นี่
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเว้ย
อียัง
ฮัลโหลโลโลอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
อืม
แม่ค้าขายน้ำพริกหน่อยเร็ว แม่ค้าขายน้ำพริกอ๋อไม่เอาไม่ขายนะให้แม่ขายคนเดียวเนาะ โอเคนะ
เอามาฟังสิอันนี้ฟัง
อ่ะมีฟังว่าคุณแม่พูดอะไรเอาให้พ่อฟังนะ
มาใส่หู
อ่ะใส่หูให้พ่อค่ะ
เอาไปไหนละ
ใส่หูให้พ่อนะ บรรทุกที่ใส่หูให้พ่อ ใส่แบบแม่เนี่ยยัดเข้าไปในหูอ่ะ อร่อยไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยใครโทรมาใครโทรมา
ครับ อะไรครับ เอาเลยเอาเลยเปิดเลย ครับครับ ได้ได้
เติมอะไร
เติมน้ำ
เลยเอาได้ได้ได้
ที่ไหน
ในสระปะ
อืม
<laughs> เอาเลยเลยเปิด เอาได้ครับได้ครับ
ครับ
ฉันนี่ขอบคุณพี่ๆทุกเด้อเลยนะจ๊ะสั่งแล้วสุด
สั่งแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนครับ
สองสูตรต่างกันไงคุณพ่อ
สองสูตรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าปลิวอีกไหมหนึ่งสูตรโอเคยังอยู่ สูตรปลาแห้ง สูตรปลาแห้งเนี่ยเราจะใส่เป็นปลาช่อนทะเลนะครับ แล้วก็
ให้แม่คุณ
เอาคือเขาจะเอาไปตากแห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างเราเอาไปย่างแล้วเอามาตำทั้งคู่เนี่ยเป็นการตำนะตำมือนะทุกคน
โอเคบ๊ายบาย
ส่วนสูตร ดั้งเดิมก็จะไม่มีเนื้อสัตว์เลย นะครับ สองสูตรนี้ใส่ทุกอย่างเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน เผ็ดไม่หวานไม่ใส่น้ำมัน ใส่กะปิทั้งสองสูตรต่างกันแค่ มีปลาแห้ง มีปลาช่อนทะเลกับไม่มีปลาช่อนทะเลแค่นั้น
ถ้าเกิดใครที่ชอบกลิ่นความที่เป็นน้ำพริกเผาแบบดั้งเดิมอ่ะน้ำพริกเผาหอมๆอ่ะนะก็ต้องสั่งเป็นรสดั้งเดิมนะถ้าเกิดใครที่ชอบกินแบบความเป็นปลาย่าง
อืม อืม
ปลาแบบสโมกหน่อยนะคะก็สั่งเป็นตัวปลาแห้งไปนะคะ
อืม
อยากได้ไวๆรับแถวบ้านได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับพี่อืม
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ปอจะกลับแล้วพี่ปอจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
ใช่ เราส่ง J&T เท่านั้นครับ
ส่งดีกว่า นะ ว่าเราไม่ ช่วงนี้พี่ปอก็ไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่เป็นทาง นะคะ <laughs> มูฟไปมูฟมา
จะดี
<laughs> อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เหมือนจะดี เหมือน homeless
<laughs> อร่อยมากสั่งมา2 รอบแล้วขอบคุณค่ะกินได้เลยนะ กับข้าววันนี้ว้า วันนี้เรามีตัวอะไรนะเนี่ย
อืม
ตัวตุ่น ผัดเผ็ด
เอามาสาธิตจิ้มผัก
ไปทางไม่มีนะจ๊ะ
จิ้มหน้ากล้องเลยได้เลยครับ
ไปทางเรายังไม่ไปทางเราไม่มีนะจ๊ะ เอามาสาธิตเอามาจิ้มผัก
เอา5 บาท เอาข้าว5 บาท
อ่ะได้ เดี๋ยว ขอจาน
ได้เนี่ย
มาเรามากินข้าวไปด้วยดีกว่าทุกคนสวัสดีนะจ๊ะ สูตรดั้งเดิมได้เลยได้เลยคืออยากบอกว่าทั้ง
มันเด้งอีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอ วันนี้เด้งออกพี่ๆต้องบอกด้วยนะถ้าเกิดอันไหนมันเด้งออกนะ
เนี่ย คือสูตรดั้งเดิมเลยนะทุกคนวันนี้ไม่รู้เป็นไรพอเรากดใส่เข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งหายไปเราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดสูตรดั้งเดิมหายต้องบอกนะ ผมไม่รู้อ่ะบางทีผมก็ไม่รู้
อ่ะ อุ้ยมา
ครับได้เลยครับใส่ไปแล้วนะสูตรดั้งเดิมครับ
จ้ะ มา ทุกคนมากินข้าวกัน เดี๋ยวคุณพ่อเปิดกระปุกใหม่เลยก็ได้แล้วคุณพ่อก็
ได้ เอาอะไรดีเอาปลาแห้งหรือดั้งเดิม
คือ ได้หมดเลยตามที่อยากชอบคือที่จริงเราเปิดแค่กระปุกเดียวก่อนก็ได้เพราะว่าฮะไม่เอาข้าว
แห้งก็ได้
พี่บอกเอาจานอย่างเดียว คืออยากบอกว่าทั้งสองสูตรอะแล้วแต่คนชอบเลยดั้งเดิมคือหอมน้ำพริกเผาถ้าเกิดเป็นสูตรปลาแห้งก็คือหอมความเป็นแบบปลาย่างนะคะมันจะแบบเปิดกระปุกปุ๊บจะรู้เลยว่าหอมปลาย่าง <laughs> เอาเปิด
เอ๊ะมา
อ้าววันนี้น้องมากินข้าวที่บ้านด้วย นะอุ๊ย โอ้ยหูลั่น <laughs> มีพี่ๆหลายคนเอาไปต่างประเทศนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคมา
นี่
น้ำพริกของเรากินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
นี่
น้ำพริกเผาของเรากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ยิ่งแจ่มเลยนะ
นี่ก็ตัก วิธีการกินที่ถูกต้องนะทุกคน
หอม
นี่นะ โปะไปนะครับ
แต่โทรศัพท์ที่รักมันสีมันซีดไงที่จริงของจริงอะคือสีแบบน่ากินมาก
คลุกอย่างนี้ก่อน นะ คลุกให้มัน นี่ข้าวเพิ่งหุงเสร็จนะ
<laughs> มาทำให้ดูทำให้ดู ขยำข้าวถ้าใช้มือได้ยิ่งดีเดี๋ยวโหกินแบบบ้านๆนะ
อือฮึ
อยู่ได้กี่วันถ้าเกิด นอกตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์จ้ะถ้าเกิดอยู่ในตู้เย็นได้2 เดือนนะจ๊ะ
นี่โอเคนะ
เรา ไม่ใส่สารกันบูดเราใช้ไปคั่วผ่านความร้อน
แล้วก็พวกน้ำมะขามอะไรเงี้ยเราก็เอาไปต้มให้มันเดือด
ต้มแล้วใช่
มันก็เลยเก็บได้ประมาณ 2-3 เดือนถ้านอกตู้เย็นก็ได้อาทิตย์ได้อยู่
ใช่
แล้วก็อย่างนี้
ไข่เจียวไข่เจียวร้อนๆมีไข่เจียวไหมเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้เราก็จะมีเป็นลิ้นวัว ลิ้นวัวแดดเดียว
เพราะว่าข้างบ้านเขาทำลิ้นวัวขายก็เลยอุดหนุนเขามา
เขา ทำเนื้อแดดเดียวขายแล้วก็เลยแต่เขาทำอร่อย นี่อย่างนี้ใช่ปะ อืม
มาค่ะมีสูตรไหนบ้างวันนี้ใส่ให้2สูตรเลยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องช่วยกันดูนะว่าสูตรไหนมันเด้งออกหรือเปล่าเพราะวันนี้มันเด้งออกบ่อยมาก
อืม ขอผักลวกหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ยังอยู่2ตะกร้าอยู่เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆออเดอร์นะคะ โอ้ขอบคุณพี่ๆนะใส่ตะกร้ากันไปนะคะขอบคุณมากๆเลย
โอเคครับผมครับ
เดี๋ยวพอเอิร์ธกินกับอะไรอ่ะ เอาต่ำลงมานิดนึง
ใส่แทนนี้ได้ปะ
ได้ที่รักมีไอ้นี่ไหมโอเค แปะได้เลย นะพี่ๆวันนี้2ตะกร้าจุกๆเลยเพราะว่าเราห่างหายกันไปหลายอาทิตย์นะคะ อ๋อน้ำพริกอร่อยมากค่ะกินกับไข่เจียวเผ็ดไหมคะพี่วันพี่วัน life is good life นะคะ เผ็ดกำลังพอดีจ้ะ น้ำพริกเผ็ดกำลังพอดีนะจ๊ะ แนะนำตะกร้า2หน่อยค่ะตะกร้า2คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อเดี๋ยวนะจ๊ะมันหายอีกแล้ว ดั้งเดิมหายอ่ะ
ใน TikTok เป็นอะไรเนี่ย
จ้ะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร วันนี้รอซื้ออยู่รอบ2แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ได้เลยเราเอามาให้แล้วนะทุกคน
เออเดี๋ยวนี้มันอัปเดตที่รักมันอัปเดตว่ามันขึ้นว่าเหลือเท่าไหร่
อ๋อเหรอโอเคโอเคแสดงว่ามันทำใหม่
ดังเดิมเหลือ 15
ดั้งเดิมใกล้หมดแล้วมา พี่ๆดั้งเดิมใกล้หมดแล้วปลาแห้งก็
นี่ทุกคน
ใกล้จะหมด
อันนั้นอะไรเอ่ยคืออะไรอ่ะ ไม่ต้องเลื่อนก็ได้เพราะว่ามันเห็นไปโน่นแล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นกันครบอ่ะ
ขอหน่อยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อน
เผ็ดอร่อย เผ็ดอร่อยมากค่ะสั่งหลายรอบแล้วขอบคุณพี่รัตดา
นี่ทุกคน สามชั้นทอด
อ่ะทางพ่อเอิร์ธเลย กดลงต่ำ
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกเห็นแค่นี้ก็พอใช่ปะแต่ว่าต้องเห็นอันนี้
เห็นปากอ่ะ เขาอยากให้กล้องที่รักแบบใส่ฟิลเตอร์ที่มันสีสดๆหน่อยเนาะอันนี้มันซีนเนาะ
งั้นก็ทำให้หน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาฟิลเตอร์ที่มันสีสดๆหน่อย นี่สีสดไหม สดขึ้นไหม
ก็สดขึ้นหน่อยนึง
อ่ะ ก็ยังดี
นี่ทุกคน
น้ำพริกไม่หวานค่ะ
อันนี้คือหมูนะ
ขอกินมั้งดิ
หมูสามชั้นนะ
โอ้ยสามชั้นน่ากิน
สามชั้นทอดนะ ไหม อืม
อืม
มะเขือ
อืม อืม อืมนี่คือกรอบ
มะเขือเปราะ
อืม มะเขือเปราะเหรอ
อืม
มะเขือพวง
เออมะเขือพวง
มากินข้าวกันพี่ น้ำพริกของเรา ดั้งเดิมใกล้หมดแล้ว
อืม
อร่อยใช่ไหม นี่เปิดโลก อ้าวหมดแล้วดั้งเดิม เติมหน่อยไหม
เติมได้เท่าไหร่20
เติม อีก50ไหม เพราะว่าอัดอั้นมาหลายวันเพราะว่ามีพี่ๆตามไปถามที่นู่นเลย TikTok ช่องแม่
เติม50ไปเหรอ ขอ ออกจากนี้ก่อนได้ปะ
มาพี่ถามว่ากี่วันได้
โอเคเติมให้แล้ว
อันไหนอร่อย ฮัลโหลแม่คุณ
เติมให้แล้ว
กี่วันได้ของ ถ้าเกิดสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งนะคะแล้วก็ของเดินทาง 1-3 วันนะจ๊ะแล้วแต่สาขาเลย เราใช้ขนส่งของ
อืม
JNT
อืม
สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณครับ มาพี่ๆ
ดูใกล้ๆมีเกลือ
สูตรปลาแห้งเผ็ดมากไหมปลาแห้งกับดั้งเดิมรสชาติเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ระดับความเผ็ดเท่ากันจ้ะ
มีกระดูกเยอะไหม
ฮะกระดูกก็เยอะอยู่มันก็กรุบกรับกรุบกรับ
เหมือนหนูนา
วันนี้เรากินตัวตุ่นนะพี่ <laughs> เป็นไง
พูดได้ใช่ไหม
พูดได้ ตะกร้าหลุดอีกแล้ว
ไม่ใช่ตำรวจมารวบนะ
<laughs>
ตัดสงวน
ตะกร้าหลุดอีกแล้วจ้ะ ขอกิน นี่ตอนตักปลาให้หนูหน่อยดิ
ขอด้วย
ไม่เป็นไรได้ได้
ตะกร้ามายังตะกร้ามายังมาแล้วนะมาแล้วนะเราเพิ่มให้แล้วค่ะเมื่อกี้
มาแล้ว
ไม่หวานจ้ะ ของเราเป็นน้ำพริกเผาแบบบ้านๆสูตรสุพรรณ โอ้โหกระดูก ของเราเผ็ดไม่หวานไม่มีน้ำมันนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆกินกับผักต้มแบบวันนี้เลยนะ <laughs> ผัดไอเนี่ยผัดตัวตุ่นเหรอ <laughs> ขอบคุณพี่ยูพาจ้า
เผ็ดจริงอมพระอาทิตย์เนี่ย
<laughs> อร่อยเผ็ด
เผ็ดมากตัวตุ่นอ่ะ
วันนี้เรากินผัดเผ็ดตัวตุ่นด้วยพี่
เหมือน กินผัดเผ็ดหนูนา
พี่เอิร์ธกินแกงอะไรจ๊ะ
เนี่ย ผัดเผ็ดครับ
<laughs>
คล้ายๆดาวอังคาร ผัดเผ็ด ผัดอะไร
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
ขอปลาหน่อย
แสนดีมารีบสั่งเลยค่ะอ้าวแสนดีมาพี่จะรีบสั่งเลยเอาแสนดีมาหน่อยเร็ว
แกะให้เลยได้ปะ
น้ำพริกเราเผ็ดอร่อย กำลังดีนะจ๊ะ
ตะกร้ายังอยู่ไหมเนี่ย โอเคยังอยู่ยังอยู่
<laughs> น้องแสนดีมาแล้วนู่นทางนู้น
อุ้ย
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ลูก
ผัดเผ็ดตัวตุ่นจ้ะ
อร่อย
บายบายด้วยเหรอ
มันคล้ายๆหนูนานะพ่อนะใช่ไหม
ใช่ใช่ คล้ายๆกัน
แต่ว่าเนื้อมันเยอะกว่าหน่อย
ปลาร้าบองไม่มีจ้า
นะครับ นี่ทุกคนเราต้องกินกับปลาทอดด้วย เห็นไหม อันนี้เป็นปลาทับทิมปะ ทับทิมทอด ทอดน้ำปลา
<laughs> แม่ค้ามาแล้วแม่ค้ามาช่วยขาย กินอาหารบ้านๆ จ๋าว่าไงลูก
ปลาร้าบองไม่มีครับ
อุ้ยอุ้ยตกใจ โอ้แม่ค้าอ๋อขายของนะขายของนะ ว่าไงจ๊ะ รักแบบรุนแรง
น้ำแบบนี้ hardcore hardcore
รักนะจุ๊บจุ๊บ
มัมมัมไหมคะมัมมัม
มัมมัมไหมจ๊ะ
จะจ้าเอ๋อ่ะจ้าเอ๋น้ำเหมียวจ้าเอ๋น้ำเหมียว
อืม
พี่ๆตกใจเลย <laughs> ขอปลาอีก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พี่ๆใส่ตะกร้ากันเลยนะเราอาจจะ
อืม อืม
ช่วงนี้อาจจะไปออกคอนเสิร์ตอีกหลายวันเลย ขอบคุณค่ะพี่มะเมียวขอบคุณครับ ตาเอ๋ ตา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 เอ๋ขอบคุณค่ะ ครับ เอาปลาเอาคีบมาด้วย <laughs> มาทางครีบ
ตอนเนี้ยเราคลุกน้ำพริกเรากับมั่วไปหมดแล้วทุกคนในจานแล้วเนี่ย
<laughs>
คลุกกับทุกอย่าง
ซื้อมาแล้วน้ำพริกอร่อยขอบคุณค่ะ
นี่
ครั้งที่แล้วแจกไอเนี่ย อะไรนะ
เอาดูตัวเอง
อ๋อครั้งที่แล้วแจก ของขวัญของแสนดีไปอ่ะที่เป็นทูบอ่ะมีคนถูกด้วย
ตบมือยินดีด้วยค่ะ
ได้เท่าไหร่200ใบเทา
อืม
อืม
2,000
จริงเหรอ
อืม
เยอะจัง
2,000 ใบเทาโอ้
อืม อืม
อุ้ยคุณแสนดี
อืม
คุณแสนดีให้โชค
เนี่ย เดี๋ยว มันกินกับมะเขือ
คุณแสนดีให้โชค
พ่อจะกินกับมะเขือ
อืมหืม
ให้พี่ๆเขาดู
อืมอาปากแล้ว
อันนี้กินไม่ได้หรอกเพราะมันเผ็ดนะอันเนี้ย มันเผ็ดกินไม่ได้หรอก
กับผูกคือแล้ว กับปุกแล้วเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นดั้งเดิม159ครับถ้าเกิดเป็น ปลาแห้ง 179
เอามันเด้งอีกแล้วที่รัก ดั้งเดิม159จ้ะแต่ว่าตอนนี้ตะกร้าเด้งเดี๋ยวทำให้นะ อืมแสนดีอยากกินด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ได้เดี๋ยวใส่ตะกร้าให้ อืม แสนดีน่ารักขอบคุณค่ะจับเหนียงพ่อเว้ย
รัก มันน่ารักใช่ไหมตรงเนี้ย
เอ็นดู เอ็นดูพ่อ <laughs>
เอาอย่างนั้น
จะเผ็ดไหมล่ะมือน่ะ
อืมจุบจุบ
แงะเลย
จุบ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  น่าอร่อยมากินกันเลย สั่งซื้อน้ำพริกปลาแห้งแล้วค่ะขอบคุณพี่ท็อปจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวคืนนี้แพ็คให้นะ
อืม
จ้าลูก
อืม <laughs> อืมอยากได้อะไรคะ
อ๋อหนูจะเอาอะไร
จะเอามือขยำน้ำพริก
เอาน้ำพริกเหรอคะ
เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวให้ขยำ
มันไม่ได้นะมันเผ็ด แสบนะ
เอาน้ำพริก
อ้าวอยากกิน เอาอันนี้ไหม
เอาผักไหม
เรื่องผักปัง
ยอดผักปัง นะ
อืม
ไม่เอา
มันไม่เปื่อยเหรอคะ
เราอันนี้ได้ปะ
มันไม่เปื่อย
เอาเหรออ่ะ
นะ นิดเดียวพอนิดเดียวพอไม่
เก็บได้ถ้าเกิดนอกตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์จ้ะ ถ้าเกิดในตู้เย็นได้2 เดือนนะ ตาแดงไม่มีจ้า ที่นี่ตาแดงไม่มีนะมีแต่พริกเผานะจ๊ะ
ดั้งเดิมเผ็ดมากไหมเผ็ดครับเผ็ดเลยอ่ะ
เอาอีกปะเอาอีกปะ พี่นอนเอาปลาอีกเอาตรงเนื้อให้แสนดีหน่อย
หมดอีกแล้ว
อืม
หมดเลย
อร่อยไหม
มันอร่อย
อือหือ อุ๊ย
อยากชิมกรอบ
เออแล้วแสนดีจะเผ็ดไหมวะ
เผ็ดแล้วกรอบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เผ็ดเผ็ด
น้ำมันราด
เผ็ด
ที่รัก
หมดแล้ว
เผ็ดเนาะอืมมียำ
มันเผ็ด
ปลามันราดไปแล้วเมื่อกี้ราด
กรอบหนึ่งตอน
อืม
น้ำ
คืออะไร
งั้นแสนดีกินผักเฉยๆนะลูกนะ ดั้งเดิมเผ็ดเผ็ดทั้งดั้งเดิมกับ
เออไปแป๊บนึง
ปลาแห้งอ่ะเผ็ดทั้งคู่เลยนะเผ็ดระดับเดียวกันเลยนะคะความเผ็ดอ่ะ เผ็ดกำลังดี
เผ็ดมากไหม แต่ว่าเผ็ดกำลังดีนะ
อืม
แต่ถามว่าเผ็ดไหมก็เผ็ดอ่ะ ไม่มีปลายทางครับพี่
ไปทางไม่มีนะจ๊ะ อืม ตอนนี้เราขายไปด้วยเราหิวข้าวไปด้วย
ยกไปเลย ยกไปเลย ช้อนอยู่นู่นเลยจ้ะ
คือพอได้กินแล้วอ่ะมันก็อร่อยใช่ปะ มันหยุดไม่อยู่ละ มาพี่ๆกินข้าวพร้อมๆกัน
รอตั้งนานมานานรอตั้งนานมาสักที
อืม มาแล้วจ้า
คือจริงๆแล้วพี่ช่วงเนี้ยเปาเขามีงานร้องเพลงเยอะไง
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้กลับสุพรรณเลย
เพราะว่าเราต้องเติมของที่ตัวเองใช่ปะ
ใช่
อืม
คือ เราอ่ะต้องขับรถมาสุพรรณแล้วเราก็เอากลับไปขายที่กรุงเทพอย่างเงี้ยทุกคนแต่ช่วงนี้พอดีว่าเปาเขามีงานร้องเพลง
อืม
หลายที่ก็เลยไม่ได้กลับมาเอาเลยนะครับ ก็เลยนานนิดนึง
อืม
อืม
หลุดอีกแล้วเด้งอีกแล้ว
อืม
เอ็นปะ
อืมพยา
<laughs>
เอ็มเอ็ม มั้ง
ขอบคุณพี่สายใจจ้าพี่สายใจขอบคุณครับ
แต่มันกินได้แหละ มันสุกแล้ว
เอาแล้วนี่น้ำจิ้มอะไรใครเอาไว้ข้างบนตู้ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้น้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มอะไรเขาเอามาให้เจียว น้ำจิ้มเจียวอะไร
อืม
อ๋อเจ้าเนี่ยเหรอ
พี่สายใจบอกว่าต้องมีติดบ้านตลอดค่ะห้ามขาดของอร่อยใช
อืมขอบคุณค่รับ
เพราะว่ามันอยู่ได้นานนะเนาะ เราอยากกินวันไหนเราก็เปิดตู้เย็นกินได้เลยมันเก็บได้นานจ้ะ
อยู่ไหม ทิ้งไปแล้ว
น่าจะเอากลับบ้านด้วยเนาะเสียดายหมดแล้ว
หมูทอดหมูสามชั้นทอดครับ
หมดละ